สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องไปสุขุสุขคนนะครับเนาะสวัสดีปีใหม่นะครับ ผมอ่าตอนรับปีใหม่นะครับ ปีปีงูใหญ่นะพี่น้องเนาะอ่าปีมังกรนะครับ ผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมอ่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนาะอ่า ปีใหม่นี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ผม เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เซลลักนะครับผม เอฟ ซี คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับผมทุกท่านทุกคนนะครับ ผมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ผมลำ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 รวยๆนะครับ ผมโชคโชคมันมันตลอดปีนะครับ ผมแล้วก็ตลอดไปนะครับเด้อนะครับมื้อนี้เดี๋ยวเสื้อลักสิพามามาอัปเดตนะครับ ผมอัปเดตรถสี่สิบแรงเนาะอ่าตอนนี้เสื้อลักอยู่หน้าร้านนะครับอ่าก็จะมีโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทนะครับผ่อนแบบใดนะครับ ผมอ่า ขั้นไหนคางวดแบบใดนะครับ ชั่วโมงแบบใดนะครับเนาะเอาไปเบิ่งกันเลยนะพี่น้องเด้อไป ครับก็ ดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทก็จะเป็นคันนี้นะครับ ผมคันแรกนะครับเนาะ ตัวนี้ รถปีหกสองพี่น้อง รถปีหกสอง สองพันกว่าชั่วโมงนะครับ ผมเนาะ สองพัน กว่าชั่วโมง สภาพ เดิมๆนะครับ ผมอ่าเดิมๆยังไม่ได้แกะ นะครับยังไม่ได้รื้อนะครับ ผมอ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับตรวจเช็คสภาพให้ฟรีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ ผม ตัวนี้งวดน้อยเดือนละ สองพัน นะครับ ผมงวดใหญ่กับบ่แพงพี่น้อง เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ อ่าสำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ผมดีที่ตัวนี้เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ธรรมดานะครับเด้ออ่าเป็นรถจากคูโบต้าบ้านดุงเขานี่นะครับ ผม รถใกล้ๆนะครับ ผมเดิมๆนะครับอย่างหน้าอย่างหลังยังเดิมๆอยู่ นะครับสวยๆงามๆนะครับ ผมดาวเริ่มต้น สองหมื่น บาทนะครับ ผมอ่าเบื้องข้างหลัง นะครับ สวยๆงามๆนะครับ ผมสภาพเดิมๆนะครับ พี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ดาวสองหมื่น บาทนะครับ ตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับ ผมสำหรับ รถปีหกสองเนาะคันนี้เนาะ อ่า สำหรับคันแรกนะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นคันที่สองนะครับแต่ว่าตัวนี้ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมโอ้ทอแต่งได้พี่น้อง นะครับทอแต่งตัวทอสูงเนาะ ตัวนี้รถปีหกสามนะครับเด้อเดิมๆคือกันนะครับ ผมสวยๆงามๆนะครับ เดิมๆนะครับ สภาพนางฟ้านะครับ ผมอ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็จะตรวจเช็คสภาพให้นะครับ ผมเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับ รอบคันนะครับ ผมสำหรับคันนี้เนาะ สองพันหกร้อย ชั่วโมงครับพี่น้องคันนี้ นะครับ แต่ดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่าพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าพันหลังนะครับ ผม อ่ายางหน้ายางหลังนะครับคันยางหน้าคันที่ซื้อเพิ่มกับคู่ละ ห้าพัน นะครับ ผมยางหลังยางหลังคู่ละหมื่นนะครับ ผมอ่าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับเด้ออ่าซื้อเพิ่มให้เปลี่ยนให้ได้นะครับ ผม อ่าสามารถคุยรายละเอียดกับเซลล์ได้นะครับ สอบถามได้นะครับรถคันนี้บ่บ่อยู่ไกลได้พี่น้องนะครับอ่า นะครับ ผมรถอยู่ใกล้ๆนี่ครับสวยๆงามๆนะครับ สงสัยอยู่ในอุดรเท่านี้แหละครับผมสำหรับรถคันนี้เนาะ อ่ารถใช้งาน สองพัน กว่าชั่วโมงนะครับรถปีหกสาม งวดน้อยก็เดือนละ สองพัน นะครับผมงวดใหญ่ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ เนาะสำหรับคันนี้นะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคันที่สองนะครับ ดาวเริ่มต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสอบถามได้นะครับเด้อ อ่าสำหรับคันนี้คันที่สามนะครับเนาะ คันที่สามก็ตัวนี้ก็รถปีหกสามเพื่อนพี่น้องตาก็จะสภาพ สวยๆขึ้นมาอีกสภาพหนึ่งนะครับผมอ่าเป็นรถเกรด A นะครับ เนาะรถเกรด A นะครับผมตัวนี้ก็ดาวขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกก็จะเป็นดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถปีหกสามพัน แปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมพันแปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกรด A นะครับสภาพนั่งฟ้าเกรด A นะครับก็จะเป็นอีกอีก อ่าเกรดหนึ่งนะครับผมอ่ารถก็จะเกรดบ่คือกันนะครับผมรถแต่ละคันเนาะ อ่าแต่ว่าตัวนี้ก็คือดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับงวดน้อยก็เดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับคันนี้เนาะ อ่าสำหรับคันนี้นะครับรถนี่ละอันรถคันนี้อยู่บึงกาฬเฮานะครับผมใกล้ๆนะครับผม อ่า เฟืองท้ายปกตินะครับเดิมๆนะครับผมคานหน้าเดิมๆปกตินะครับ คลัตช์ยังไม่เคยรื้อนะครับผมเครื่องเดิมๆนะครับคานหน้าเดิมยังไม่เคยถอดยังไม่เคยแกะนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับ สวยๆงามๆนะครับผม เขามา เลือกมาชมนะครับผมเขามาเลือกมาชมเขามา คุยรายละเอียดกันได้นี่นะครับเสร็จแล้วก็ยกตัวอย่างให้เบิ้งนะครับผมสำหรับคันแรกนะครับ อ่าคันแรก ดาวอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผมก็จะเป็นสภาพนี้นะครับคันที่สองนะครับทอแตงนะครับทอสูงกับดาวอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เนาะ ค่างวดงวดนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน นะครับ อ่าคันที่สามนะครับดาวอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับผมอ่างวดนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมเนาะ การนี้แหละครับเสื้อรักกับผ้ามาอัปเดตแบบนี้แหละนะครับอ่าเปรียบเทียบให้ฟังนะครับเปรียบเทียบราคาให้ฟังระหว่างอ่าสภาพอ่าเกรด B เกรด D แล้วก็เกรด A นะครับผมมันจะมันจะบ่คือกันเนาะครับเนาะ อ่าจะบ่คือกันนะครับผมสำหรับคันที่สามนะครับ อ่าสำหรับ คันนี้ก็จะเป็น เอส พี นะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับราคาก็จะขึ้นมาอีกจักน้อยนะครับผมตัวนี้ดาวอยู่ที่ หกหมื่น บาทนะพี่น้องเนาะอ่า หกหมื่น บาทรถปีหกสามนะครับตัวเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับอ่าข้อแตกต่างของ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับอ่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็จะมีตัวนี้นะครับผมเกียร์ เตา ไปอยู่ข้างหลังเกียร์กระต่ายไม่อยู่ข้างหน้านะครับผมอ่าสำหรับ เอส พี เนาะอ่า แล้วก็จะมีมือจับตรงนี้ขึ้นมานะครับผมมือจับตรงนี้แล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือนะครับกล่องเครื่องมือสามารถชาร์จแบตได้นะครับมีที่ชาร์จแบตนะครับผมอ่ามีที่ชาร์จแบตได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมี คิ้วนะครับไฟตานะครับผมอ่าอันนี้ก็คือ คิ้ว อ่าไฟไฟส่องสว่างทั้งข้างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น คิ้วใต้ตาตรงนี้นะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถรับรองน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้แค่นั้นนะครับผมก็บ่ได้แตกต่างกันหลายระหว่าง แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที กับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผมเนาะ รูปโฉม แตกต่างกันแค่รูปโฉมเล็กๆน้อยๆนะครับผมบ่ได้แตกต่างกันหลายแล้วพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่า อ่า อัตราการกินน้ำมันจะแตกต่างนะครับผมแล้วก็กำลัง กำลังเครื่องก็จะ แห้งขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับผมก็บ่ได้มีอหย่างแตกต่างกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสามารถสอบถามได้นะครับแต่ว่าคันคันนี้ L L อ่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี คันนี้นะครับผมก็จะ ดาวอยู่ที่ หกหมื่น นะครับงวดน้อยเดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับผมเนาะสำหรับคันนี้นะครับเนาะอ่า อันนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้เชื่อเรากับผ้ามาอัปเดตนะครับผมอ่า แอล สี่สิบ นะครับสี่สิบแรงม้านะครับผมไปทั้งเบิดก็คือ อ่ายกตัวอย่างนะครับผมตั้งแต่รุ่นดาวต่ำๆนะครับดาวต่ำๆขึ้นไปหาดาวสูงๆเนาะอ่าจากดาว สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน นะครับผมดาว สามหมื่น นะครับจนไปฮอดดาว หกหมื่น นะครับสภาพมันจะบ่แตกต่างอ่าสภาพมันจะบ่คือกันนะครับสภาพมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นอยู่กับหนึ่งขึ้นอยู่กับปีการทำงานนะครับสองขึ้นอยู่กับชั่วโมงการทำงานนะครับแล้วก็สภาพ รถแต่ละคันนะครับผมเนาะนี่ละพี่น้องเชื่อเราก็จะพามาอัปเดตนะครับผมอ่าอัปเดตรายละเอียดให้เบิ่งจังซี่นะครับผมอ่าถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมนะครับเด้ออ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับผมเบอร์โทรติดต่อเซลลักนะครับบ่ว่าจะเป็นค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับเข้าไปในไลน์แล้วก็กดเข้าไปคำว่าค้นหาด้วย ไอ ดี ไลน์ หรือว่าค้นหาด้วยไอเบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์เซลลักเข้าไป ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่งก็สิสามารถทักแชทนะครับแอดไลน์เขามาหาสอบถามเซลลักได้นะครับเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซลลักก็จะขอตัวนะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าค่อยว่ากันไหมว่าจะพามาอัปเดตอีหยังก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำนะครับเด้อเซลลักขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ